ปกติจะเป็นพี่วอกับบิน
นี้เขารู้แล้วว่าน้องมีงานการใช่ยิงกับวอ
อ๋อรู้อยู่แล้ว เฮ้ยมันจะตลกดีนะถ้าเกิดพี่อันก็โป๊ะเหมือนกันนะ
ไปดูบอสเลย
<laughs>
ครับใช่ตอนนี้คือปัดก็เดินเดินไปมาดูอยู่ฉันโดนงูรัด เขาบอกว่าอยากให้พี่ปัดกับบีเวอร์เล่นเป็นจิ้นคู่กันเฮ้ย ได้นะ ถ้าเล่นจิ้นคู่กันอ่ะ ก็คือเป็น feel แบบว่าลุกๆทั้งคู่แมนแมน
แมนคุยกัน
มันต้อง
แมนแมนคุยกัน
มันต้อง มันต้องลุกกับหลับอะพี่อันเนี้ยแต่มันเป็นลุกๆทั้งคู่มันจะเป็นยังไงอะ
สนุกพี่ว่าสนุก
<laughs> แต่ผมงงมากตอนแรกแบบ ปัดเห็นมันไลฟ์อยู่
พี่พร้อมเป็น ใครอะไร
ก็ยีมันไปโผล่ ปัดเนี่ยครับเห็นไลฟ์อยู่ตอนประมาณ ค่ำๆมั้งรู้สึก มันอยู่ดีมันไปโผล่ห้องพี่อันได้ไง
อ๋อใช่
แบบวาร์ปเก่ง
เก่ง
ไม่อยู่ใกล้ๆกันไงเพราะว่า ปัดอยู่ธรรมศาสตร์พี่อยู่แถวๆตรงเนี้ย ไม่ออกดีกว่า
อ๋อ
เดี๋ยวคนตามมา
อือฮึ
เดี๋ยวแข่งกันล่มเรือ <laughs> คุณราชภัฏหลับ
แล้วปัดอยู่
ใช่ฉันว่าหลับ
เออพร้อมหลับเนี่ย
พวกเธออดเห็นแล้วแหละเพราะว่านางหลับไปแล้วหลับโดยไม่มีอะไรกั้น
ด้วย
ว่า เวอร์ตกแน่ๆใช่แล้วบีเวอร์น่ารักมากทุกคนต้องรักบีเวอร์
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะ บีเวอร์น่ารักมากเตรียมเห็นบีเวอร์
ขอบคุณครับผม
เลยเร็วๆนี้ต้องมาแล้วแหละปัดบีเวอร์ใช่ต้องมา
ยาชีผมจะยิง ปิ้ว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 
เอาผมมาเพราะพี่อั๋นนะครับคุณปัดบายบายเอาลงบ้องลงบ้อง
เฮ้ย
ผมขอพูดกับคุณคำเดียวต่อไปจะไม่มีประกันไปส่งที่
ว่า
BTS หรือที่บ้านอีกแล้ว
เออ ใจร้ายว่ะ
อันไม่ พี่พร้อมดำน้ำหาปลาหรือเปล่าคะใช่
ไอ้พร้อม
บีวียิ้มสุด
ไม่เห็นหน้าเลย
มาก
อะไรนะฮะ
ตาสั้นเท่าไหร่คะดูสั้นมากใช่ ปกติพี่จะใส่คอนแทคเลนส์ไงฝั่งนี้
อ้าวพี่อ่านสั้นเหรอครับ
ไม่ใช่สายตาฝั่งนี้สั้น475ฝั่งนี้สั้น 425
อ๋อ แล้วพี่อ่านสั้นไหมครับ แล้วพี่อ่านสั้นไหมครับ
ปัส เขาส่งกันมาทุกคน
อ่ะเราต้องเงียบเงียบเงียบเลย
แกคิดดูดิขนาดแบบบีเวอร์กับปัดยังไปส่งกันอ่ะอ้าวงงปะ มีความไปส่งกัน ก่อน
ก็ทุกครั้งในเวลาไปกองเนี่ยครับจะถามปัดว่า
เออ ว่าไงจะจินปะล่ะ
บัตร บัตรวันนี้กลับบ้านไงว่า <laughs> เหมือน
พูดอย่างนี้คุณบอกว่า
เหมือน
รถมาหรือเปล่า
ไม่ว่าเอ้ยจำได้ว่าใครบอกว่ากลับบ้านไงว่าอะไรเงี้ยเหมือนจะเป็นห่วงนะครับแต่ว่าขอกลับด้วยแล้วกันนะ
หลังๆจะบอกว่าอะไรนะปัดเอารถมาหรือเปล่าอ๋อโอเค ถามคุณว่ากลับด้วยปะ ก็ไม่น่าถามเพราะไม่งั้นกูไม่ถามหรอกจำได้
เออ ถ้าเขาจะมี feel แบบว่าง้องอนกันกลางปลา
เอ้ย ผมลืมแล้วเนี่ย ผมจำไม่ค่อยได้แล้วเนี่ยผมลืมแต่ว่า จำได้แค่ปัดจะไปส่งเกือบทุกรอบเลยอะฮะ ก็ thank you thank you มากๆครับ
จริงทุกคนเฟื่อนใช่กับเป็นเฟื่อนกัน ลงเรือจ้า
เป็นเพื่อน
แกเออเพื่อนอะไรไปส่งอะไรถึงบ้านเลยว่าไม่ได้ปะ พี่พร้อมไหลไปกันนะพี่พร้อมน่าจะแบบลงชักโครกไปแล้วจ้า
แต่พร้อมไปซ้อมร้องเพลงอยู่อะพร้อมอ่ะ
เอาคอมเมนต์เนี้ยพี่พร้อมน่าจะล้างห้องน้ำอยู่แหละนะ ใช่ใช่ล้างห้องน้ำเพราะว่าต้อนรับหยินวอพรุ่งนี้
<laughs>
แกฉันขำมาก
เดี๋ยวมันจะมีมวยไงพี่ที่เป็นแบบ เขาที่มันโปรโมทกันนะมันคืออะไรพี่อะอยากรู้
ใช่ เออพรุ่ง วอมีงานอีกที่หนึ่ง
ครับ
แล้วก็อีกวันหนึ่งจะเป็นพร้อมกับหยินมีงานคู่กันก็คือเป็น
ว่าไงหนุ่ม
feel แบบมวยเลย
อ่า
บีเวอร์ก็จะ วันที่30กับวินคำผา
30 นี้ใช่ใช่ใช่ก็ จะเริ่มติดตามกันนะครับผมเดี๋ยวไปโผล่ตรงนั้น
จะไป ที่กอง บีเวอร์กับวินก็มีงานแล้วตอนเย็นพี่วอก็มีงานต่อนะพี่วอกับหยินอ่ะ
เออจริงเหรอ
ใช่
โหพี่วอร์งานเยอะมากอะ
คือวัน กัน โอ้ ไม่เอา บอกว่าให้นางอยู่ข้างในไป บอกให้นางดำน้ำไปก่อน ดำน้ำสุปการัง
<laughs> นานๆชวนมากันแล้ว
เปิดในห้องน้ำได้เลยใช่เธอรู้ได้ไงอะคอมเมนต์เนี้ย
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เธออยากเห็นบ้านเดี๋ยวฉันจะพาไปดูด้วย
เอ้ยได้อยากเห็นนะพี่ พร้อมเลยชอบพร้อมเนี่ยชอบโทรมาดึกๆแบบชวนเล่นเกมแล้วคือบางวันผมจะนอนแล้วไง
อ่ะทุกคนอยากเห็นเหรอ
<laughs> ใช่แล้ว
แกนางเล่นน้ำมากงงมาก
ไอ้พร้อมเองเศร้าเหรอเนี่ย
นางเล่นน้ำเว้ย
เหมือนพระเอก MV อ่ะ
ใช่นางบอกว่านางกำลังทำแบบพระเอก MV อยู่
กำลังฝึกเว้ย
กำลังฝึก
เองจะบิวอารมณ์ไปไหนเนี่ยเหนือพระรามเนี่ย
ใช่
เฮ้ยหลุดอีกแล้วบีเวอร์หลุดเอ้ยปัด
<laughs>
มีอีกแล้ว
เอาละครับมันไม่มันเป็นการ spoil สั้นๆนะครับทุกคนก็นะครับ
โอ้ย จริง
เป็นแบบทำให้คนอยากดูมากขึ้นนะครับ
มีคนบอกว่าดีนะยังไม่หลับ
<laughs>
แกนางคือแบบโบ้งกับ เขาอยากเป็นพระเอก MV ไงเข้าใจปะเขาก็เลยแบบซ้อม
อืม
เป็น feel
ซ้อมร้องไห้ก่อนเผื่อได้ร้องไห้
บีเวอร์ที่ ถ่ายงานกี่โมงนะเช้าเนาะ
ครับผม
ที่จำได้
อะไรนะครับ
วันที่30อะของบีเวอร์กับวินอะ
ใช่เหมือนเขาบอกว่าเป็นช่วงเช้าแต่แบบเขายังไม่โชว์เวลานะครับแต่ว่า หลักๆจะเป็นช่วงเช้าใช่แล้ว แล้วคือชุดอะเอ้ยเอ้ยไม่เอาเดี๋ยวพอพูดแค่นี้แล้วกัน <laughs> เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
เอา ถ้าฉันนอนฉันจะพลาดอะไรไปบ้างใช่ไม่แน่นะแบบตี 5พี่อาจจะลุกขึ้นมาไลฟ์สดอีกก็ได้
<laughs>
ซ้อม MV เสียตังค์เฮ้ยเธอรู้ได้ไงอ่ะ
เสียตังค์
ซ้อม MV เสียตังค์
อ๋อ อ๋ออ๋อ เอามาแข่งกับเศษผมไม่ใช่ไหมพี่
ใครแคป มีคนแคป พร้อมเมื่อกี้ดำน้ำทันด้วยอ่ะ ยอมอยู่นะ พี่อะไรตีถึงอะไรครับเนี่ยบ้าแกเดี๋ยวฉันก็ไปแล้วฉันแค่แบบมาอัปเดตว่าแบบตอนนี้น้องๆกำลังแบบ ตั้งใจท่องโบสถ์ตางๆบอกเลยว่าสุดๆบีเวอร์คือโปทุกอย่างใช่บีเวอร์ชอบหลุด
อื่ม
<laughs> บีเวอร์โป
เออคือผมพูดไปเรื่อยๆนะแล้วก็
เอาจริงๆ
เอ้ย
ครับผม
ไม่
ต้องการที่แบบมาทำงานอย่างเงี้ยเราต้องแบบ มีความรับผิดชอบในแบบการเก็บความลับแล้วก็ทุกอย่างแต่แบบ ก็นะก็คิดเองคิดเองผมว่าเท่าไหร่
ไม่ จริงๆมันคือการแบบแอบโปรโมทไปในตัวไงแบบทำให้ทุกคนแบบ
เออให้คนอยากเรียนรู้มาก
สนใจมากขึ้นอะไรเงี้ย
ใช่ไหม
เออเพราะผมเรียนการตลาดมาครับคุณ
อะไร พรุ่งนี้มีอะไรอ่ะ ได้ข่าวว่ามีบีเวอร์กับนี่พรุ่งนี้
อะไรนะครับ
วันเสาร์เนี้ย
อะไรนะครับพี่
พรุ่งนี้วันเสาร์เนี้ย
วิวกับอ๋อพรุ่งนี้อย่าลืมติดตามครับผม เป็น recap สนุกมาก
เฮ้ย แต่แบบ เอาจริงวันถ่ายคือสนุกมาก
จริง <laughs> ผมเห็น
ขำ
พี่อ่านนั่งอยู่ข้างหลังกล้องนะพี่อ่านขำอย่างเดียวเลยผมเห็น
ขำไม่ไหวแล้วเออ
ของพี่ฟอลโลตลกพี่ฟอลโลพี่เล็ก
จริงคือแบบขำแบบสนุกมากตลก
ก็
ต้องรอดู
เฮ้ยแล้วสรุปผมนั่งข้างพี่โก้ไม่ใช่เหรอ
ไม่แต่ตลกที่เขาตัดเนาะ ที่ทางแบบโก้กัน
ใช่
เฮ้ยตัดแบบเวอร์ดูแบบ
<laughs> แบบว่า
โดนจริงอะ
แกง
อะไรไม่มีอะไร
แกงผมมากอ่ะ ใช่แต่จริงๆไม่มีอะไร
โดน
โดน
นะครับ
ไปเลยก็จริงๆก็ไม่ได้อยากให้มาอยู่แล้ว
อุ้ย อุ้ย
มาทำไมอ่ะเออ เอากิน ออกไป
กินอีกอะไรอ๋อใช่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 
เออ แกพรุ่งนี้มีอะไรไหมคะจะได้เตรียมตัวพรุ่งนี้มีอะไรของงานหยินวอไงแลบโซไซตี้
เวกะ
แข่งกันโป๊ดูออกจริง กดปิดไลฟ์ไปตอบแชทไม่ได้นะรอโป๊แตก
<laughs> ผมโป๊ะดังนะเนี่ยนะ
แท็กอะไรนะ End of Love Recap
ก็พรุ่งนี้ติดตามชมกันนะครับสนุกมากผมรับรอง ผม แบบว่า ตลกพี่เล็กกับพี่ฟาโลมากแกยิงมุกกันแบบโบ๊ะบะโบ๊ะบะ
อ่ะ
spoil อีกอะ
spoil ปะ
เออโหอะไรวะเลิก spoil อีกอะ
ไม่คุณอะเอา
อะไรแค่นี้ออก เลยไม่ใช่หรอ
อัปเดตจันทอง
บอกแค่นี้เองไง คือถ้าเห็นหน้าพี่เล็กพี่กับพี่ฟาโลก็ต้องรู้แล้วว่ามันต้องสนุกนะครับมันต้องฮานะครับ
อ๋อคือจะบูลลี่หน้าว่าหน้าปาโลกับพี่เล็กตลก
อ้าวยัง
ไม่ใช่ เอาละผมโดนด่าแล้วเนี่ยเพราะคุณนั่นนะครับคุณปัดนะ
เออ
จริงมันสนุกจริงนะครับแล้วก็นั่นแหละ น่าติดตามชมกันนะครับแต่ว่าคุณอาจจะไม่เห็นหน้าผมนะครับเพราะว่า
บอกเลยว่าสนุก
ไอ้ face shield ครับก็กินก็ไปครึ่งหน้าผมแล้วนะครับก็จะเห็นแค่ตรงนี้ครับ
แต่ฉันว่าสนุก
face shield นะครับ
ไม่เป็นไรพวกเราหล่อ
จริงๆสนุกมาก
โอเค เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้รอติดตามกันนะทุกคน End of Love Recap เดี๋ยวไว้เจอกัน สวัสดีทั้ง 6,400 คนด้วย ไว้เจอกัน พรุ่งนี้ถ้าสมมติมีโอกาสหรือแบบเผลอๆกดไปโดนไลฟ์สดอะไรเงี้ยก็อาจจะได้เห็น ถ้าไม่เผลอไปกดก็ไม่เห็น
ใช่ครับ
ก็ฝากไว้แค่นี้อ่ะ ปัดบอกลาบีเวอร์หน่อย
คุณ
ไป
คุณเอาเวลาไปอ่านบทนะครับคุณป่าครับ
โอ้ยผมเรียกได้ว่าท่องได้แบบหลับตาก็ท่องได้เอ๊ะแต่มันก็หลับตาท่องอยู่แล้ว
เฮ้ย ไม่
คือแบบนอนฝันผมยังฝันเป็นบทอ่ะเอางี้ดีกว่าผมต่อบทในฝัน
อ่ะถือว่าปัดโกหกแล้วกันทุกคน
อ้าวเฮ้ย
ใช่ครับทุกคนอย่าไปถือสามากนะครับปัดก็อย่างเงี้ยนะครับ
ก็เป็นอย่างเงี้ยแหละทุกคน พร้อมเหรอพร้อมน่าจะนอนในห้องน้ำแล้วค่ะ
ไว้เจอกันนะทุกคน ไอ้พร้อมสงสัยมันแบบ หลับไปหลายตื่นแล้วมั้งเนี่ยพร้อมเนี่ย
นะพวกหนูน่าจะเจอกันทีนึงเป็นอันนี้แล้วว่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ MV
ยังมีเสียตังค์นะครับอย่าลืมติดตามชมเลยนะครับ
บ๊ายบายเจอกันนะครับ
บ๊ายบายครับงานเจอกันครับบ๊ายบายครับ
ครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับบีเบอร์